สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยทั่วหล้า สี่ราศีต้อนรับมหาสงกรานต์ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนสี่ราศีที่มีเกณฑ์จะได้รวยแบบไม่คาดฝัน มีเกณฑ์ขึ้นแท่นเศรษฐีหน้าใหม่ ดวงเฮงดวงปังอันดับหนึ่งในช่วงสงกรานต์นี้กันเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์รวยแบบไม่คาดฝัน ดวงการเงินก็ปัง โชคลาภก็โดดเด่นค่ะ เป็นราศีที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเนทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนสี่ราศีที่มีเกณฑ์ขึ้นแท่นเศรษฐีหน้าใหม่ ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดใน ราศีมีน ราศีที่สองก็คือ ท่านที่เกิดใน ราศีเมษ ราศีที่สามก็คือ ท่านที่เกิดใน ราศีสิงห์ และส่งท้ายกันที่ราศีธนูนะคะ โดยคนทั้งสี่ราศีค่ะ มีเกณฑ์รวยแบบไม่คาดฝัน เพราะว่าดวงการเงินปังมากๆ โชคลาภก็จะโดดเด่นค่ะ เป็นราศีที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก การเงินปัง มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ารวยเร็ว รวยไว ปังยืนหนึ่ง ถ้าอยากรู้ว่าจะต้องทำอะไรกันบ้าง ก็คลิปนี้มีเคล็ดลับแนะนำด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาส ให้โชคหลั่งไหลเทมาเข้ากระเป๋าท่านอย่างได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ดวงชะตาของท่านทั้งสี่ราศีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ เรื่องการเงินโดดเด่นมาเป็นอันดับหนึ่ง มีเกณฑ์ว่าเงินทองจะไหลมาเทมา เรื่องของการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ดวงดีดวงเด่น ทรัพย์ใหญ่หล่นทับ จะได้จับเงินก้อนโตแบบกระทันหัน หรือว่าจะเรียกว่ารวยแบบไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าคนทั้งสี่ราศีนี้จะได้ขึ้นแท่นเศรษฐีหน้าใหม่เร็วๆนี้ด้วย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง หยิบจับทรัพย์อะไรก็เป็นโชคปังทั้งนั้นค่ะ มีเกณฑ์ว่าเสี่ยงโชคแล้วเฮง เตรียมตัวร่ำรวยสมใจได้เลยนะคะ แต่ยังไงซะก็อย่าลืมทำบุญ แล้วก็เสี่ยงโชคพอหอมปากหอมคอ ตามกระเป๋าที่เรามี อย่าไปทุ่มสุดตัวมาก เพราะว่าดวงของเราก็ต้องสร้างเพิ่ม เพื่อที่จะได้เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่ตามผลบุญที่เราได้สร้างมาด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพวกท่านทั้งสี่ราศีเอาไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสี่ราศีที่มีเกณฑ์รวยทั่วหล้าต้อนรับมหาสงกรานต์นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ